ให้ทายราคาการ์ด
ใช่วันนี้เป็นของสะสมเผื่อพี่ยักษ์อยากจะสะสมอนาคต
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก
ของฮาแลนด์นะพี่ปี
ครับ
2019 Topps Chrome Bundesliga Autograph Refractor One of One ก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยมีหนึ่งเดียวในรุ่นนี้ใบเดียว
อือหือ
คิดว่าราคาเท่าไหร่ใบเดียวในโลกในรุ่นนี้ด้วยหลักล้าน
รุ่น limited ใบเดียวในโลก
เริ่มผมไม่เริ่มเลยหลักล้าน
บาทเหรอ
ล้านบาท
เหรอ2.8 ล้าน
น้อยไป
โอ้4.5 ล้าน
น้อยไป
โอ้16 ล้าน
ใกล้เคียง14 ล้าน
14 ล้านบาทอะครับโอ้โห
ได้ พี่จะเห็นไอ้ตรงที่เป็น 9.5 ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่าส่งไป ให้กับบริษัทเนี่ย PSA เกรดแล้วว่าแบบว่าคุณภาพมันอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10
อ๋อ ก็ยิ่งคุณภาพดีด้วย สภาพดีว่างั้นสภาพดี
ใช่
9.5 เต็ม 10
ใช่
มันยิ่งราคาแพงขึ้นไปอีก แล้วเขายังไงเขาบิดกันเหรอ ประมูลกันเหรอ
ประมูลกัน
อ๋อ
ใช่
14 ล้านบาทหนึ่งใบ
ใช่